ระคมราคาได้ได้บ่งบอกมาลวบ่ปะาห้าหมื่นห้าพันบาทห้าหมื่นห้าพันบาทห้าหมื่ห้าพันบาทงคงความยาวดิยาวสิบกับอนาสามสิบคูณสามสิบสิบคูณสามสิบยาวสามสิบเพราะแรเขาเรื่องเขาเล่าเลยสากลเป็นยังไงทั้งทีทั้งทางไปเบิ่งมาลวบ่คือว่าในคนก็ไปเลาะเบิ่งอยออยังตอนไดำตอบแบบเจ็นว่าคือห้หรือบ่ โอ้โดยๆแต่ว่าราคานี่อยู่ใน55,000บาทอ่าควงจักเม็ดยาวจักเม็ดอันนี้ก็ยังบ่ละเอียดจักยังยังบ่ละเอียดทักเนาะแ่นก็สิประมาณ1 0 0 0บาทเอควง30ยาว10เนาะเอ้ยบ่แม่นควง10ยาว30ได้ยินบ่จิตเพิ่นว่าสิฮอดำนัหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะต้องต้องรายละเอียดเทื่อนึงว่าซั่นะ แต่ดินนี่เป็นดินของใครก็ดินของใครก็ของพะเาพะเาวอยู่ในบ้านบ่หรือว่าเออยนั่นน่ะเนาะถือว่าคันว่าได้บ่นั่นก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ได้มีไผมาแจ้งข่าวดีเรื่องดินเรื่องดอนบ่ พี่น้องให้กสาบายดีสาบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทีหักเพลงกันเบิร์ตสู่กูสู่คนพี่น้องเอยเนาะเนาอพี่น้องเองกันยินดีต้อนรับพี่น้องเนาะเขาสู่ซ่องของมาเวียดบ้านเราคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าหันหน้าหันตาลงมาทางสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฮะเนาะพี่น้องเนาะเมื้อนี้พี่น้องเองก็ได้เดินทางลงมาหาทางครอบครัวของ เอ้ยอ้อยหรือว่าสาวอ้อยเพิ่นครอบครัวของแม่น้องเอ็นนาน้องพี่น้องเนาะเมื้อนี้มีเนื้อสีมาถามนัดกับเพิ่นไว้ไม่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องที่ดินที่ดอนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเมื้อนี้ก็ถือว่าสิพากันมาเบิ่งที่ดินของสาวอ้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าอยู่ไส่เจไดเนาะพี่น้องเนาะต่อมาพี่น้องเอ้ยประเด็นที่สองคือ เรื่องรถเรื่องล่างแหละพี่น้องเอ้ยว่ายังเหลือประมาณเท่าไหร่ที่เรายังไทบ่เบิดว่าซั่นซะพี่น้องเนาะอตอนนี้ก็ได้ทบอตเพิ่นก็ได้ลงไปก่อนแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางกระบะรถเฮานี่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่เบี้ยไม้มื้อนี้พี่น้องเนาะป่ะเดี๋ยวมาเวียนให้พี่น้องเบิ่งชมภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบี้ยไม้เนาะเออตราคานี่นักนวงนงในพี่น้องเอ้ย

เดิมไปต้อนน้องคนก่อนทุกชบหนึ่งน้องไอ้ลูกเราถือว่าตายคนชื่อมาบมคู่กันอยู่สีตีกันช่ชั่มไปจักพี่น้องเลยมื้อไปไปเจ้าพี่น้องเนาะถ้าตันอยู่เขาไอ้เตียงพี่น้องเลยบ้านนี้ขึ้นพูลงพูแล้วเนาะสาวไ้ไว้ลงพี่น้องเลยบัดที่นี่เนาะพี่น้องเลยมืัอนี้ก็่ได้มีอยังเด็กพี่น้องเลยก็มาเนาะทีมาถามไทยเรื่องดินเรื่องโดนนหะพี่น้องเลยว่าเป็นยังไงเนาะ เราคมราคาเพี่นว่าเพี่นว่าเราบอกพี่น้องกว้างประมาณจักเมตตอ๋อประมาณจักเมตตพี่น้องเลยเนาะตามไทยเบิกเงินกันเด้อพี่น้องเด้อฮะทุกตะทุกนี่บาทนี่เรียนเสาร์ดสายไล่เนาะอ่าฮุมต้นตะกบพี่น้องเลยเนาะทีทางของเมื่อตู้พันคือเก่าคือเดิมเนาะบาทที่นี่ เห็นหยังบัดนี่เนาะเอ้าสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเอ้าเฮานัดแน่กันเว้ากําไคุณเอ้าสอยู่มาเฮพี่นี่คือบ่ได้เว้าคือบ่ได้เว้ากันเนาะโอ้ย้าบ่ได้กมาอยู่ยากดเออฮอยอดเกียวได้เฮานี่บุฮอยอดเกียวเนาะวานนีพ่อก็อยู่น แถวตาแถวตาบานุ่มนี่มาหนิมาพัวอยู่พี่เนาะได้ว่าบอกได้ว่าจิงเนี้ยบัวจิตจอดจานมาพพ่อพี่เอนลูกชายว่าหนิลูกชายเออคุณได้สาวเมื่องน้เสาวเมื่อน้ำเมื่อว่าเมื่ออยู่บ่เนี่ยเนี่เอาเนาะเห็นทางบัวจิตว่าที่ทางของเฮ้ยนี่แล้วนี่อยู่ทางไหนกับบัวจิตติดกันครับอันนเดือนเมแถวน้ำพันเลยเมตูุพัน แต่ว่าระคมราคาได้ได้บ่งบอกมากล้วบ่แต่ว่าห้าหม่าบาทห้าหมื่พันบาทหมื่นพันบาทควมวงความยาวเด้ยาวสิบกับอนาสามสิบสามสิบสิบคูณสามสิบยาวสามสิบกว้างสิบมันกับโบรานไดน้องวังภัยเนาะสิเมตรคูณสาิบ 10เมตรคูณ30แม่ายาวนี่30เมตรแม่นยาวนี่อยว่ามันสิแบบจกโลกแบบนึงวาทางกว้างระยะระยะกว้างบ่ได้ระยะแอย่างน้อยจักประมาณ20เนาะ FC เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาอยู่ว่าราคา15บาทวาบ่จิตว่าซั่นน่ะอยแม่น15หรือ20นี่สอว่าโอเคอยู่1 30เนาะหรือว่าเนื้อที่เพิ่นเบิดเานั้นบ่หรือว่ามีแต่ว่าเพิ่นแบ่งค่านั้นราโอ้แบ่งให้จันั้นมตรหัด เน่ซีเมนมันบ่ได้ยาวได้ถ้ว่าเพิ่มขึ้นดก็ยว่าเพิ่มอีกถ้าว่าเพิ่มเพิ่มที่ดินก็ต้องได้เพิ่มเงินแต่ว่าเป็นงบเป็นหยังเด้แถวว่าจิตมีมานะแต่ว่าในงบนี่ก็ยังกันเนาะอ๋อมีแต่ว่าเป็นกระบอกเสียงเนาะอ่าเป็บอกเสียงให้พ่อพี่น้องเพิ่นได้ฮู้ว่าเนื้อที่ของเรานี่แม่นมีแล้วฮู้แล้วว่าอยู่บ่อนใดเป็นกระบอกเสียงแบบนี้อยู่บ่เวดนี่เนาะครับผู้เพิ่นคอมเมนต์ผู้เพิ่นบ่มักก คอมเมนต์ใส่อคือกันคือกันเจอคือกันเนาะเจอบักหิวแสงเด้อออ่อนพร้อมบาดเลยโอ้ข่อยกับบ่ต้านคักแล้วเมืนโพแม่เขามึงสิไปบอกเพ่นยังว่าซั่นโอ้เจ็บชาตินอเออท่อกับงานแล้วก็ยังพอแหงพี่น้องแม่นๆนั่นล่ะมีคอมเมนต์เนาะนั่นล่ะมื้อนี้กมาพากันมาเฮ็ด่ไปกับขีรถกับบ่ตาเิ่เลยหวยลงมาพี่เลยอ่าแล้วก็ว่าสิพากันมาเบิ่งทีเบิ่งทางเราั่นล่ะว่ามันอยู่บ่นดว่าซั่น ไปเบิ่งแลี้ยงนอยใจยุบอีพีเพิ่์นวอาแบบนี้นะดเน้ท่านโบโบน้อยใจมันก็ชิมเวนคนนั่นแหละเจ้าคิดลายยุบอีพีหนึ่งๆโน้ดีแล้วคิดหน่อยดีแล้วคิดหน่อยเพราว่าคิดลายในโบจบบโบสิ้นนะคิดน้อยคิดเท่าเดียวชุดเลยแล้วโลดเออรถยาละบันนี่เพราะว่าในนี้คิดลายมันนั่นชุดเพราะว่าอยากเฮ็ดให้ถึอใจคนเบิดเนาะในลูก มันไปไปบไดาแม่นบอแมนของคำคอใจเบิ้งคือใจเบิ้งเบิ้งปูุกข้อนันกับฟินไปไปไเนนะกระถือเนอะซยชมซีเฮาซซยได้เนี่ว่าคือว่าเนาะเขาเกิฟังตัวกลางกลางกลางลายก็บุดีได้เฮาก็ะได้ถึกตรวมทลายลายกระโยชื่อแนบอแนนัน เนาะสื่อไล่ก็ไม่ได้สื่อไล่ตายเองเนบยว่าคุณภัยโตขุมตกบอื่อมางก็ว่ท่านบัตรหมู่เว็นตัวบุเวินั่นแหละเนาะนี่คือกันใดพี่น้องเลยเอ้าสู้ๆพี่น้องเลยก็มีแต่ว่าเห็นอยู่อ่าเรื่องเที่ยงที่กับไลอยู่แต่ว่าเทากับโบได้อ่าว่าโบได้ว่ามีแต่ว่าสีตั้งใจเห็ดเรียกของเจ้าของนี่แหละนี่มีแต่ว่าส่วนมากคันว่ามีกับปัดออกน้ำขอบคุณครับเราไปยัง เอาใจให้เลยเนาะอ้าพี่น้องเอยให้ไดเพราะว่าถ้าว่าเพิ่นบ่ติดตามนี่เพิ่นสิบ่ฮู้ว่าเฮาเนาะมขอบคุณโแล้วแบบนั้นน่ะ แต่ว่าเอา้างูมาเรื่องที well, ่เรื่องทางก่อนมื้อนี้พันขึ้นเบิ่งแล้วบ่เขาบ่คําว่าหยังเบิ่งบดคนแล้วบ่ยังด้มื้อนี้ยังอยู่สิบ่ได้ขึ้นดอกาเฮาฮู้้เด้เออสิเจ้ายังบ่ทันฮู้บ่ยังก็นั่นล่ะตั้งตั้งใจไว้ลงมาเบิ่งทีแล้วน่ะป้าเียเ้เอาามาาาไปนําเด้อเ็นักบ่ตนี้ยังสดว่ายังงโอ้ป้านี่บ่ป้ายังป้ามุนไดเจ้ามุนได้บ่แบบนี้ นี่นี่เออคือแบบชี้เลยแบบชี้เลยเบลชี่เลยทุกมีหอนกอูดอุดอ่าหอนระเบิดพ้นแล้วมีหอนระเบิดโดนเอ๊ะจะพากันแล้วเบอร์กูพ้นแล้วบ่เนี่ยเดินทางเจ้าละบันนี่ยูปได้ไปแล้วอีกครอบครัวหนึ่งจังไรไปานกับบัวมันหนึ่งนิดเนาะหลายกล้วยอยู่ไปชายเดียวกันน่ะเพียงแต่ว่าเมื่อนี้น่ะบัวจิตเองกับบัวได้ไปน้ำบ้อยแสนเพิ่นหนึ่งมากคือไปเอาของไปปะไวนะ เนาะเฮายันมันชวยหมู่แน่หมู่บัดหิงเผไปงานเลยว่าพุ่นแหນะเดี๋ยห้หมู่แล้วเวียกก่อนสิไปนําบัดแหละนั่นนะคือสิบ่ได้น้าตากออยู่ประมาณ2มอเมื้อก็มื้ออื่นเท่านัມนแหຫะเออมื้อแ่าก็มอ6:00ินห6:00าต้อ5:00ว่า เฮาฮอดคิวเฮาไว้ก็ได้ไว้คันว่านานฮอดคิวกะนานได้เข่าเนาะมีอยู่อมื้อนี้ฮอดอยู่3-40สคันเพราะว่าเพิ่อนหายมาจะเศร้าอยากให้ได้คิวไว้นะจะเบิ่งนี่กนบ่มีแต่เฮาเนาะมันบ่มีแต่เฮาเพราะมันหลายคนเพื่อนใะเขาโทรจองคิวล่วงหน้านี่กับ่ได้บ่เว้านั่นเนาะเออแล้วแต่ไปมาฮอดไว้กับเพิ่นได้ไว้เพราะเฮาต้องได้ไปเข้าคอมเข้าหยังเพิ่นเพิ่นนี่ใไงไฟเพราะว่าเพิ่นให้เฮาดูเด้อนี่เออให้เฮาดูอื่นนี่ ห้ามเลยอืมห้ามตื่นมื้อนี้สิบ่ได้ไปมานําเพิ่นข่อยก็ได้เออมอใส่กันพุ่นแหละบางเทื่อบางทีอ่าานนเกือยุงกยังอยู่ป่าอยู่ดอละข่อยก็ได้บ่ได้อยู่ยังๆๆคือเก่าเนาะเนาะไ่นอแท้เ

พี่น้องเลยมาเมื่อไหร่ขำมืดตื mother, ่นตาพี <t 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 us> <t us> <t us ่น uh> uh ้องเลยมาเมื่อนี้คือว uh ่ายังเวียงยังเว้นแน่เนาะฮะทุพี่ไรพี่น้องเลยไปไปไปมาก็ต้องอ้วนมาทั้งนี้เกี่ยวข้อมาทั้งนี้พี่ไรพี่น้องฮะทุไอ้เด้บาทนี้คือมิดชมินกินสมอยอยู่เนาะอฮะโุพี่น้องเลยเอ้า สวัสดีสวัสดีดีเด้อสวัสดีอยู่พร้อมหน้าเพียงตาเนาะมื้อนี้เนาะโด้สวัสดีเนาะน้าอ้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาทวงคําตอบคําถามแล้วมื้อนี้ไปเฮ็ดหยังก่อนนี่แกงหน่อไม้เออเอาแกงหน่อไม้เอาข้าาให้เลยบ่่ะเออยังบ่ทันมาโอ้ยกเดี๋ยวสิใส่แบบนั้นเลยเนาะอืทงายเพิ่นบ่ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้

อ๋อโบเป็นยังโบเป็นเนี่ยอ๋อตังเพิ่นเงอมังเนี่ยนี่คักใน่แท้เนี่ยองอ่ะไปเมียนเพื่อนให้พนาเพิ่นเออโดยโดยโดยขาดเิ่นยังไงเพิ่นให้คนมาใส่เพื่อนเพิ่นจิ๋มแต่จีได้เล็กเก็บมาใส่อืมนั่นแหละเนาะเนาะพอแล้วเข่าเรื่องเข่าเล่าเลยชะก่อนเป็นยังไงทั้งทีทั้งทางไปเบิ่งมาหรอโบ ือว <S preach ers> ่าน so ี <res> ่เ <each> พ <couple oles> uh, <th inks>. ิ s s ่นก็ไปเลาะเบิ่งอยู่เออยังทนได้คําตอบแบบชัดเจนว่าอืมชื่อให้หรือบ่โอ้โดยโดแต่ว่าราคานี่อยู่ใน55,000บาทอ่า้วงจักเม็ดยาวจักเม็ดอันนี้ก็ยังบ่ละเอียดครับยังยังบ่ละเอียดคักเนาะแม่ก็สิประมาณ1 0 0 0 0าเออวง30ยาว10เนาะเอ้ยบ่แม่น้วง10ยาว30 ในอินบอกจิตเพื่อนว่าจะชอบชำนั่นหรือบอกกับบอกว่านะต้องต้องรายละเอียดเทิ่มนึงว่าฉันซะแต่ดินนี่เป็นดินของใครก่อนดินของใครก่อนของาวกขผักอ่ะคือในบ้านปะถือว่าเอาโดยโดยโดยนั่นแหละเนาะถือว่าขั้นว่าได้บอนั่นก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่ได้มีไผรมาแจ้งข่าวดีเรื่องดินเรื่องดอนบอกยังไม่แจ้งตลอดวันนี้ มีแต่ว่าไปเบิรงเนาะถามทางเบอจิตเพิ่นแล้วเพิ่นว่ายังบ่ได้มีเงินหรือยังดอกว่าสันมีแต่ว่าไปเบิ่งให้พ่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งนน้ำคันบางเทื่อบางทีเนาะมีผู้หลักพลายไปตรวจดูช่วยชื่อดินชื่อดอนให้ว่าสันจังได๋ก็อดเนาะแล้วเนาะบางเทื่อบางทีเว้าบ่ได้ đấy ให้เราไปเฮ็ดเบียกถือเลขฮุกโตมาได้โยผิดชีวิตพร้อมบาตได้หั่น เออแต่ว่าเอ้าบัดนี้งูมาเรื่องรถอีก่อนเห็นเออ่าทางมอเตอร์่นนี่บ่เ,เรื่องรถนี่เบิดแล้วบอฟอนบิดแล้วบ่ยังยังเท่าใดร่บรัตรเนี่ยกำหนด3ปีปกำหนด3ปีแต่ว่า,อาตอนนี้จ่ายไปแล้วเท่าใดรเจ้าไรเบิ่งและเดือนเจ็เดือนเจเดือน,นแต่วา่าราคารถได้ทไดเท่าไหร่เท่าไหร่รวมทั้งที่เหลือนะโหเรือเรือเท่าไหร่บัตรโซฮาลันหาเซน เหลือเสาหาล้านหาแสนปาทุกพี่น้องเอ้ยคือใจ,จแต่ละเดือนนี่เดือนหนึ่งล้านหา้าล้านสามแสนสี่สิบหกพันโอ้ลดลงมาแล้วเพราะว่าเมื่อเงินเพิ่นมาถามพอตามาถามก็เขาตอบเพิ่นก่อนนั่นนะโอ้แบบแนาวขอเผาเลยเนาะคือนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาเข่าเอาของมาให้ก็บม่ได้ถามยังเลยนี่ก็ได้นะเบิ่งกับกระบะผู้น้อยแหละเนาะย,ยันยุ่งยันขีนกินข้าวปุ๊บสะกกอนหน้าวันสัน ถึงได้จะเป็นเข่าวเป็นหน้ามด้ยังอยู่แล้วว่ากินยังอืะยังอยู่เนาะมื่อนันก่อนมาห่างจีบโลพี่น้องเลยเอามื่อนันก็อ่าทำถามยังคักทำ่ว่าทั้งง่ายเพิ่นนี่คนบ้านไหนอ่าขออนุญาตถามเด้ออ่าพ่นปากซีคนปากซีอืมไปที่จังได้จังได้มาอยู่ทั้งนี้เอาขอขอถามก่อนเด้อขึ้นมาอยู่พี่ได้ขึ้นมาอยู่ร้านตู้พันโอเป็นร้านมีตู้พันร้านตู้พัน เลยขึ้นมาอยู่พี่โอ้ขันวารานไม่ตู้พันนี่ว่าเรื่องดินโดยตอนอย้นใหญ่คือยันคือไม่ตู้แล้วว่าแล้วเนาะอยู่ทางนั่นกันเนาะนอ,อ,อ,อยู่ทางปากเซขึ้นมาได้ยักปีแล้วขึ้นมาแต่ผอมเพิ่น,หนแหละแต่ว่า,ปวาปเป็นเดียร์รุ่นเดียวกันเลยถูกจรองเลยเห็นว่าบุรรมดาได้หนีเนาะ เออดังนั้นทางมปทูแล้วเนี่ยนะมัลงมาอยู่แต่ก่อนก็นแต่ว่าบุพเพใช้ลงมาหนึ่งมากชุมเจ้าก็บปอยู่ดอกช่วงนั้นนะแม่ไปเหยียบในเมืองไปไป,ไปมากๆนี่แหละนั่นแหละแต่ว่าก็มีความคิดว่าจะกลับไปเพราะทางฝั่งซีคนกับเราจะกลับไปแล้วเพราะวัยใหญ่ไม่อยู่ผี่เพไนแล้วดินรอนตอนใหญ่ก,<อ>ก็บโมมี่เลยทางดินให้ดินน่างนั่นก็เม็นเบิดแล้วเนาะนเออโดยโดย แต่ว่าทั้งเอื้อยแล้วนี่เด้สาดดินโดนต้นหญ้าทั้งแล้วนี่บอดีมีบ่กับบุ้ีคือกันเออเนี่ยพี่น้องก็แม่นเห็นคือเอื้อยแล้วว่าอ่อนอนะอน้อเนาะพี่น้องเฮ็ดแนวใดที่ฉันหั่นเอามาอาบล้มระบาดนี่เออเอามาอูดคนไขบ่สุบซุบให้แข็งแรงซะก่อนจักหน่อยนะเนาะอืมพอดีเป็นแต่เพลงเนาะ กำลังเฮงใจอ้ายแล้วกันนี่แล้วพี่น้องเลยบดินทร์ผู้ใดดอกผู้น้อยแหละนี่มาเด็ดเบียดตอนแรงก็ได้หอมแก้มบันเน่งเขาเนาะสวงวะและ้วล่ะมีลูกน้องกันหาคนเนาะพี่น้นอนงเลยว่ายังไงเอาเถอะว่า,าปฏิหารน,นี่จริงนี่มักอยู่งบดินตอนนะกะมักยิ่งไงแหละใกล้กันเลยเนาะ นอกจากบ่านั้นแล้วมีอีกโบอดอื่นคิดคิดว่าเจ้าบมีแหละเพราะว่ากะอาศัยทั้งประตู้พันเป็นถามให้โอ้คืออาศัยทั้งประตู้พันแล้วถามทั้งเจ้าของดินให้แต่คือเจ้านี่ยังยังไม่ไปถามทั้งหลาเลยโอ้แต่คือเอาแน่เนอะห้องโบมีเงินไม่ทันจ้ะมีเงินที่จะไปชื่อแล้วห้องบุกล้าอยากถามเพิ่ม อันนี้คือคําตอบทางมิตูพันธุ์เลยดินในจํานวนนั้นราคานั้นว่าดันซะคือว่าอยากนักอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ,ะสิบคูณสามสิบมีแต่เงาหลอกจอกไปเชื่อแต่ว่าขึ้นมิตูพันธุ์นั่นนี่ก็สีซั่กันบ่ซีซั่กันประมาณนี้แหละเออเนาะเดี๋ยวมื่อนะนี้ทางบอตา้อาเพิ่นเมา่อว่าจังไดสิกีับเรื่องรถเจ้านี่เพิ่นสีไท,ย,ทยนี่เห็บบ่ แต่คนว่าทังพ่อคุณคยายเขอแม่หรือว่าจัดใดขะบ่อมีขอแม่หรือว่ามีถามให้คนว่าเจ้าเห็ุได้ประมาณเท่านั้นเ่่านี้เลยได้คาตอบให้เื่อได้ยินคนว่าให้เจ้าเก็บเงินนี่สีเดือนบ่เดือนเดือนละล้านให้ได้สี่ล้านว่าสันเลยคาตอบในส่วนตัวฟอนรถนี่เดี๋ยวจะได้คาตอบทีหลัง ส oh. you know, right, ิเฮ oh. uh, well, ็ดได้บ hmm. ่อืมแต่ว่ากะกะว่าเฮ็ดได้อยู่บ่อ่กะกยากยางอยู่นอยนึงแต่กสิพยายามพได้ปานไปแล้วอ๋อไดกเป็นกลังใจให้เนาะขอให้ได้บิงเทื่อนี้ห้วยเฮ็ดนี่ดโปะมาเอ้าือดินให้เราเลยว่าซั่นเอาอีกแล้วเนาะถกเลข6โตอีกแล้ว้ฮ้อนคักฮ้อนแน่อ้ายาแงเชื่อนยาวนี่เนาะ หันหลังเชฟหายอีกเอาได้ไอ้ไอ้ยีกเก่งหนูไมมกันเนาะตามสบายรถได้เนาะเออเออเออตามสบายรถเนาะน้องๆคนคือชิบวฮิวด้วยขนมมาเนาะได้เต็มไม้เต็มมือบัดกูคนล่ะชื่อมากกับเชี่ยวมือคือเก่าแล้วบัดที่นี่คุณคุณน,นี่เฮงเล้งนี่เนาะสักลายแล้วอ, <c oughs> อยู่ครบพอม้าเพียงตาเมื่อนีเนาะ บจิตบวคับวคำไผนะลงมาหาเมื่อนี่คื่น้ำู่นอากินได้เสรเลไปเอาอยู่ใช้มา่เอาด้มคออ,ออาแต่พูน้ำใส่แม่นน้ำน้องเผื่อจะเอาไปเอามาเนาะคือไม่ตู้พันเราก็ซื้อกินด้วยกันบ่ เออเออฮะพี่น้องไอ้ท่านวายชวนขึ้นเบื้องดินเบื้องดอนหมดคือมันแดดเนาะยา่ไหช่เอาไว้เป็นมือใหม่คช่ไพี่น้องเอ้เขาได้หูเราได้แล้วแหละว่ามันจะอยู่ในประมาณนั้นใดระคมราคาหรือว่าความกว้างความหอมเนาะท่านว่ายทำดินไม่นตู้พันกับระคมราคาแน่นถือว่าอยากนักอยู่นิดนึงถือว่านักอเยอะนะแต่ว่าน้องๆเพคนนี่กินยุ่งบ้าขนมคนนี้วะคือโบรชนใจกันแท้มือนนี่อันน้า เห็ดหยองเนาะเพื่อนบอกมาให้ดอกไวชันพี่เห็ดถงไว้คือเก่าเนาะน้องไม่ไเบอร์ไวชันเออเออเอาฉันนอน้อยเนาะเอาให้เอาน้องๆเพิ่อนในว่าให้เพิ่นเลยอย่างตีกันได้นี่เนาะคอยเจ้าได้ชกนึ่งไวชันคอยได้จักอันไวชันเอาอีกแล้วนอนพี่น้องเนาะกินบ้าขนมผู้น้อยนี่ไหมเหมือนตามมั่งมั่งเยอะน้องจังเกาะมือนันลืมชื่อเพื่อนแล้นโน บ่เอาเพิ่นน่ะโนโนแพงอยู่บ่หําแพงอยู่บ่แพงเอ่อให้บ่น่ะบ่าเอาเมื่อนี่บ่บ่ให้อีกโอ้เลี้ยงเลี้ยงได้อยู่บ่ฮะเลี้ยงเป็นอยู่บ่ฮะเียบ่เป็นเมื่อดั่นแหละไปใช้เ็ดกบเด้อใช้เ็ดกบและเอากบไปขายซื้อข้าให้น้องเด้อได้อยู่บ่เออได้ เด้อเฟิงผ <sk PI AN> <sk eventually> ู้นี้นะจิมักอ่าต้องมักบ่ใยกัวหมู่เนาะเวียนไปเวียนมาอยู่เพิ่นนี่เอามีแต่วเนี้ยนั่นแหละมีแต่ว่ามือหนามือในลงมาเยี่ยมมาหยาใหม่เด้อเนาะเอาจังเด้ก็สบายดีเด้อฉันเด้อโดยสบายดีด้วยน้องๆโดยสบายดีหุ่นอยู่หุ่นตัวเล่นอยู่เนาะนุชปีนหนามาสบายดี่โอ้ควันลิบบานี่ปุ๊บเด้อเจ้าเด้อฮะขอวยทำได้เลยทำได้เลยถูกพี่น้องเลย นี่ยินบอกกําไพ่ว่าหลังค่าเราไปแล้วไว้สั่นโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะคักแน่ดีเ罗เด็ดเช่นคักลีเนาะอ่าระวังแต่น้องน้องพ้นแล้วพี่น้องใกล้น้องน้าม้องในอ่าไปมาเนาะได้พี่น้องเลยแต่ว่าฏิปะแต่น้องน้องพ้นอยู่น้ำกันเนาะเอาโอเคพี่น้องพบเจอคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขอไปน้นไม่ไหลเนาะพี่น้องเนาะเอาไยนี่ทางโหเย็ดเองคือใด็ขอกราเข้ามาสบายดี